สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคลิปที่สมัยจะมาพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังนะคะ คือตั้งแต่วันที่ สิบหก ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ค่ะ การดูดวงนั้นก็ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ดูเพื่อเป็นแนวทางนะคะ อยากจะให้ท่านผู้ชมที่ได้รับชมคลิปวิดีโอนี้นำคำพยากรณ์เหล่านี้ไปปรับใช้ให้เข้ากับชีวิตของตัวเองได้เลยค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวเมษท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีเมษก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเอง ก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีเมษนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ สิบหก เมษายนจนถึงวันที่ สิบห้า พฤษภาคมโดยประมาณค่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีเมษว่าในช่วงปักหลังของเดือนพฤษภาคมคือวันที่ สิบหก ถึง สามสิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ดวงชะตาของคุณจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรบ้างค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษค่ะต้องมาพูดกันเลยนะคะว่าดวงชะตาของคุณนั้นมีเกณฑ์ที่เปิดมากยิ่งขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นด้านงานด้านเงินหรือความรักนะคะเรามาเจาะกันไปแต่ละเรื่องเลยขอเริ่มต้นที่เรื่องการเงินการทองก่อนเลยค่ะเพราะว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวพระศุกร์ก็เป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนิของคุณด้วยในขณะนี้ดาวพระศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์ค่ะปทุมเกณฑ์คือเกณฑ์ที่ดีมากๆนะคะเกณฑ์ของความเจริญก้าวหน้านะชาวลัคนาราศีเมษมีเกณฑ์ที่จะได้เงินจากการค้าการขายมีเกณฑ์ที่จะได้เงินพิเศษพิเศษเข้ามาหยิบจับทำอะไรก็มีเกณฑ์ที่จะเกิดเป็นเงินเป็นทองก่อเกิดเป็นลาภผลชาวเมษบางคนได้เงินจากความรักใคร่ความเสน่หาด้วยอาจจะมีเพศตรงข้ามให้เงินมาอาจจะมีเพศตรงข้ามมาคอยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายมาช่วยแชร์ค่าใช้จ่ายอาจจะเป็นคู่รักของคุณหรืออาจจะเป็นคนที่เอ่อเป็นคนละเพศกับคุณอ่ะเป็นเพศตรงข้ามแบบนี้ก็ได้นะคะชาวลัคนาราศีเมษจะได้รับข่าวดีทางด้านของการเงินใครที่ทำธุรกิจการค้ามีบริษัทนะคะเป็นของตัวเองมีร้านค้าลักษณะเนี้ยจะมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาอุดหนุนและลูกค้าเหล่านั้นก็จะคอยบอกต่อเป็นกระบอกเสียงให้ค่ะเป็นปากต่อปากบอกต่อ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 กันไปทำให้ร้านของคุณหรือว่าผลิตภัณฑ์ของคุณเป็นที่ได้รับความนิยมหรือว่ามีชื่อเสียงขึ้นมาไม่ว่าจะเป็นร้านที่อยู่ทางออฟไลน์หรือว่าเป็นร้านที่อยู่ในทางออนไลน์ก็ตามแต่ นะคะ ถือว่าส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีเมษมากๆเลยทีเดียว การที่ดาวการเงินเป็นปทุมเกณฑ์แบบนี้เป็นจังหวะที่ชาวลัคนาราศีเมษต้องยิ่งขยันให้มากขึ้นค่ะ เป็นช่วงที่ยิ่งขยันก็ยิ่งหารายได้เพิ่มมากขึ้น ใครที่ติดขัดมีปัญหาทางการเงินอยากจะขอหยิบยืมก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่าน ไม่ว่าจะเป็นการหยิบยืมจากตัวบุคคล หรือจะขอกู้จากธนาคาร หรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ ก็มีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านค่ะ รวมไปถึงชาวลัคนาราศีเมษจะมีคนรักคู่รัก หรือว่าจะมีเพื่อนรู้ใจของคุณคอย support คอยช่วยเหลืออยู่ คือคุณจะไม่ได้หัวเดียวกระเทียมลีบเลยนะสำหรับใครที่เดือดร้อนทางการเงิน เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงนะคะ เดี๋ยวก็จะหาทางออก เดี๋ยวก็จะหาทางแก้ได้ คือไปต่อได้ชีวิตไม่ตันอย่างแน่นอนนะคะ ดาวพระอังคารซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ในขณะนี้โคจรเป็นนิจค่ะ นิดนอนหนูสระอิจอจานนะซึ่งหมายถึงความต่ำต้อยด้อยค่าอ่อนแรงอ่อนกำลังแบบนี้นะคะ จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นมีอารมณ์แปรปรวน ซึ่งอารมณ์แปรปรวนตรงนี้มีผลต่อการตัดสินใจในทุกๆเรื่องเลยบางครั้ง คุณอาจจะนำอารมณ์แปรปรวนตรงนี้มาตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงิน ซื้อของเร็วเจอของลดราคาก็กระโจนเข้าใส่แบบนี้ก็ได้ หรือจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีเมษรู้สึกว่าในระยะนี้จิตตกง่ายนะคะเครียดง่ายมีความหงุดหงิดใจง่าย วิธีแก้เลยคุณต้องพยายามหนักแน่นให้มากขึ้น ไม่ว่าจะเจอปัญหาใดๆขอให้คุณนึกไว้ก่อนเลยเดี๋ยวมันมีทางออกใจเย็นๆประมาณนี้นะคะลำดับต่อมาอยากจะให้ชาวลัคนาราศีเมษนั้นระมัดระวังในเรื่องของสุขภาพค่ะเพราะดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณอ่อนแรงอ่อนกำลังมันมีเกณฑ์ที่คุณจะเหนื่อยง่ายเมื่อยล้าปวดเนื้อปวดตัวมีเกณฑ์ปวดหัวเป็นหวัดเป็นไข้โควิดระบบทางเดินหายใจระบบช่องท้องช่องปากนะคะดูแลให้ดีนะประการต่อมาค่ะไปเช็คกันที่เรื่องการงานกันบ้างดาวพระเสาร์นะคะซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะดาวเจ้าเรือนการงานของชาวลัคนาราศีเมษในขณะนี้โคจรมาอยู่ที่บ้านของดาวพระราหูค่ะนั่นก็คือมาอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตางานก่อเกิดลาภผลที่ดีค่ะงานจะส่งผลทำให้คุณได้รับความสำเร็จแต่มันไม่ได้มาโดยง่ายเพราะดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวแทนของความยากลำบากและความเหนื่อยเพราะฉะนั้นชาวเมษคะการงานของคุณไม่ง่ายค่ะการงานเหนื่อยค่ะต้องขอบอกกันตามตรงแบบนี้นะคะแบบไม่อ้อมค้อมเลยคุณจะเจอกับอุปสรรคปัญหาคุณจะเจอกับการแข่งขันคุณจะเจอกับงานที่ยากและท้าทายใครที่ทำการค้าการขายคุณจะขายแบบเดิมแล้วยอดขายไม่เพิ่มนะคะคุณต้องหาช่องทางในการทำการตลาดช่องทางในการทำโปรโมทช่องทางที่จะหา คนมาช่วยแชร์หรือว่าคนที่มาคอยช่วยโพสต์ถึงร้านของคุณถึงผลิตภัณฑ์ของคุณอะไรลักษณะนี้คือต้องพยายามให้มากขึ้นชาวเมษจะทำแบบเดิมไม่ได้นะคะและบางคนที่เป็นชาวเมษแล้วก็เป็นพนักงานประจำโดยเฉพาะถ้าเป็นเซลล์คุณอาจจะกดดันยอดเอ่อถูกกดดันยอดถูกกดดันในเรื่องของเป้า คุณต้องกระตุ้นตัวเองให้มากขึ้นนะคะ จะทำแบบเดิมไม่ได้นะ ชาวลัคนาราศีเมษมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเกี่ยวกับการงานค่อนข้างเยอะ แต่ว่าข่าวดีคือจะมีผลงานเด่นๆเกิดขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้นะคะ ใครเป็นพนักงานประจำจะได้ชิ้นงานที่เป็น ชิ้นโบแดงเข้ามาทำให้คุณชื่นใจได้เลยนะคะ ดาวพระพุธและดาวพระราหูยังโคจรทับตัวอยู่ ตรงนี้จะมีเรื่องของคนเข้ามาทำให้เกิดความยุ่งยากใจ หรือเขาอาจจะมาก้าวก่ายงานของคุณแบบนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าเขาอาจจะมาเล่าเรื่องราวเล่าปัญหาต่างๆนานาทำให้คุณรู้สึกเครียดตามหรือกังวลตามไปด้วยแบบนี้ก็ได้นะคะ ชาวลัคนาราศีเมษท่านใดที่มีงานพิเศษงานเสริมจ็อบเสริมจ็อบพิเศษแบบนี้จะดีมากขึ้นนะคะ งานเสริมเหล่านี้แหละจะทำให้คุณชื่นใจมากขึ้น หาเงินหาทองได้จากงานพิเศษเหล่านี้ได้ดีเลยทีเดียวค่ะเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะ ท่านใดที่ยังโสดอยู่มีเสน่ห์สูงมากนะ อย่างที่สมัยบอกไปว่าดาวพระศุกร์เป็นปทุมเกณฑ์ ซึ่งดาวพระศุกร์นอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณแล้วก็ยังเป็นดาวเจ้าเรือนความรักด้วย เมื่อเป็นปทุมเกณฑ์แบบนี้จะมีคนที่เข้ามาจีบเข้ามาชอบ คุณคุยกับใครเขาจะรู้สึกดีกับคุณ แม้ว่าคุณจะมีคู่อยู่แล้วนะคะ ถ้าไม่ได้มองในเรื่องของความรักความใคร่นะ สมมุติว่าคุณไปคุยติดต่องานกับใคร คุณมีคู่อยู่แล้วโอ้โห เขาก็รู้สึกประทับใจในตัวคุณนะ คำว่าประทับใจในที่นี้ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องมาจีบคุณนะ คือเขาชื่นชมในตัวคุณนะคะ เขารู้สึกว่าโอ้คุณพูดจาดีจังเลย คุณมีเสน่ห์จังเลย เนี่ยค่ะ เป็นลักษณะนี้ที่ชาวลัคนาราศีเมษนั้นจะมีออร่ามากขึ้นนะคะ จะมีเสน่ห์ดึงดูดเพศตรงข้ามรวมถึงเพศเดียวกันด้วยนะคะ ใครที่มีคู่มีคนรักอยู่แล้วเนี่ย กลับกลายเป็นว่าจะต้องระมัดระวังในเรื่องของบุคคลที่สามค่ะ ด้วยความที่มีเสน่ห์มากตรงนี้แหละอาจจะเข้ามาทางคู่ของคุณ เขาอาจจะเข้ามาทางคุณ แบบนี้ก็ได้นะคะ หรือคุณอาจจะแอบมองคนอื่น หรือคู่ของคุณไปแอบมองคนอื่น มันจะมีเรื่องเหล่านี้เข้ามานะ อาจจะทำให้ชาวเมษจุกจิกใจหน่อย แต่ว่าก็ไม่ใช่ปัญหาใหญ่โตอะไร สามารถที่จะเคลียร์กันได้ คุยกันได้นั่นเองค่ะ คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีเมษ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวเมษทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ